สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไปทำทะเบียนพี่แลมโบ้มา นี่พี่แลมโบ้ขึ้นเป็นเขยสารคามเรียบร้อยแล้วครับ อู้ใบกัญชาคือสวยแต่ว่า แต่มันไม่มีหงอนหรือเปล่า อีกต้นหนึ่งตายไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ป้ายทะเบียน เพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเลย นี่ครับเลขทะเบียน 825439 ครับ ขึ้นเป็นชื่อผมเลยนะ โอ้เป็นชื่อตัวเองเลยเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนมันถึงจะไม่ได้หลบไม่ได้เลี่ยง นะครับได้เล่มใหม่เลย นี่ครับ กระบะบรรทุกท้ายลาดมีเครื่องทุ่นแรงนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ เครื่อง HO7D สีขาวฟ้านะครับ ลงให้หมดเลย เข้าวันที่ 25 มกราคม ปี 66 นะครับ บันทึกเจ้าหน้าที่ นี่นะครับถูกต้องนะครับทุกอย่าง รายการภาษี นะครับ66หมดก็31 ธันวาคม 66 นะครับ ก็สบายแล้วทีนี้ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องไปหลบแล้วทีนี้ไปได้เลยเดี๋ยวติดแผ่นป้ายทะเบียนก่อน ค่าโอนก็ ค่าโอน 10,070 บาท ยังไม่รวมพรบนะพรบผมซื้อมา 2,000 นะครับพรบ แล้วจะติดป้ายทะเบียนครับ เหลือติดพรบ เอาไปใส่ละ โอ้พุ่นไม่ นี่ไปไกลแสนแป๊ะ มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้น เดี๋ยวติดป้ายวงกลม ทำไมต้องทำตัวเลขให้มันขี้ขู่อย่างนี้ด้วยทำไมไม่ทำให้มันเท่ากัน ไปเอาไปติด GPS ก็ติดใหม่แล้วครับ GPS อันใหม่ละ อันเก่าเอกสารหาย ติดอันใหม่ ให้พี่สีโหมาติดให้แล้ว เพื่อนผมนี่แหละสีโหเพื่อนผมนี่แหละ ให้ ไม่กลัวแล้วทีนี้ไปไหนมาไหน มาเลย เจ้าหน้าที่ตอบได้หมด รับจ้างทั่วประเทศ พี่แลมโบ้ นี่ครับภายใน มีคนอยากเห็นภายในเจ้าแลมโบ้ นะครับ ภายในก็ ครบนะครับไฟพวกนี้ออกหมดนะเนี่ย แอร์มี ครบนะครับแอร์ ปูพื้นให้อย่างดีครับ อันนี้ไปส่งรถตีดินมายังไม่ได้เป่า นี่ครับ กระจกออโต้มือ ปั๊บ ข้างประตู ปั๊บเสียงปิดประตูเป็นไงล่ะ ปั๊บ นี่อ้อ ไม่กลัวแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวเก็บของกัน ใจเมาเหลี่ยมรถไปไว้นะ เป็นของตัวเองแล้วไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยากกับใครแล้ว ไม่ต้องไปห่วงว่า จะกลัวว่าเจ้าของรถคนก่อนจะ เอกสารขาดไม่ขาด โอนไว้เลยครับแบบนี้สบายใจดีถึงไม่ได้ขายเราก็ไว้ใช้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเจ้าก้านกล้วยก็จริงนะแต่ว่าเวลาเข้าบ่อจริงมันเข้าไม่ได้นะ ต้องอาศัยพี่แลมโบ้เหมือนเดิมครับ โอ้ยว่าสิบ่ตกก็จะตกมาเหนียบด้วยใจเอาเนี้ยมาเหนียบด้วย เหนียบนี่แนวเหนียบเหนียบเอกสารติดกัน อันนั้นเอาจริงเลย เหนียบติดกัน เหนียบด้วยกันเลยไม่หาย ถังลมผมพังได้เลยนี่ พังไปแล้ว วันนั้นผมว่าจะตอก ซ่อมมันเนี้ยตามที่ทุกคนว่า เนี่ยทุกคนบอกให้ผมซ่อมมันนี้ใช่ไหม นี่พอผมเอาประแจเลื่อยมาตี แป๊บหัวขาดเลยนี่ แป๊บ แป๊บเนี่ยหัวบานอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันเป็นบานอย่างเงี้ย ขาดเบี้ยวเลยเห็นไหมเนี่ย มันทนแรงอันนี้ไม่ไหว มันไม่หมุนอันนี้แต่มันมาหมุนอันนี้แทน ก็เลยกลายเป็นถังลมเน่าไปแล้ว โอ้ย จากที่ใช้ได้ก็เลยกลายเป็นพัง ต้องไปบูรณะใหม่ก่อน โอ้ตายตายตายว่ะ แบบนี้ไม่ไหว อันนี้ไปก่อน ล็อกไว้ คันหัว เย็นนี้แหละจะไปกรุงเทพ จะพาไปหาสาวเอิร์ธหน่อยพรุ่งนี้ แล้วก็จะเอาแหนบเจ้าปีใหม่ไปส่งวันนี้ คือวันนี้ต้องเสร็จทุกอย่างนะ เอาแหนบคันนี้ไปส่ง นะครับ แล้วก็ ต้องเก็บรายละเอียด ให้เสร็จทุกอย่าง ก่อนอื่นต้องไปเอาผักกระถินมาให้ไอโอป้าก่อน เดี๋ยวมาสตาร์ทเจ้านี่ดูสิ ติดไหมจอดค้างคืนเอาไว้ เมื่อคืน จอดค้างคืนเอาไว้ติดไหม โอ้ติดง่ายดิเนี่ย ทำไมไม่ติดล่ะ ไม่ได้ปิดก๊อกน้ำมันนะวะ น้ำมันไหลออกหมดหรือเปล่า ก๊อกไม่ได้ปิด ก๊อกเปิดเอาไว้อยู่ เดี๋ยวลองใหม่ สวิตช์ก็ไม่ได้ปิดไม่มีกุญแจ เครื่องน่าจะเย็น อุ้ย อุ้ย ผมไปเข้าเกียร์ทำไมวะเนี่ย ว่าจะเอาขาตั้งลง ถ้าไม่เข้าเกียร์ดับก็ไม่ดับนะ จะอยู่งี้แหละ เดี๋ยวจะเอาแหนบขึ้นรถก่อน เดี๋ยวต้องไปดูสะดือก่อน ว่า สะดือ สอดได้ไหม เอาไปอย่างนี้เขาไม่เอาแน่นอนต้องเอาสะดือร้อยไป มีสักตัวไหมนี่สะดือ สะดือแหนบเหลือสักตัวไหม วันนั้นเห็นอยู่นี่ไปไหนแล้ว เห็นสะดืออันนึงหายไปแล้ว มันต้องเอาลวดมัดไป โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยของเจ้าปีใหม่เนี่ย ถึงจะไม่ค้างคาใจ ไปถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยครับ